จากปัญหาเยาวชนของชุมชนบ้านเอื้ออาทรติวานนท์บ้านใหม่จังหวัดนนทบุรีทำให้คณะกรรมการสหกรณ์หันหน้าเข้าหากันเพื่อหาทางออกโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่หลายหน่วยงานจนเจอคำตอบว่ากีฬาคือหนทางแก้ปัญหาเหล่านั้น
ประมาณมหนึ่งมสองครับตอนที่แบบ ผมยังไงติดเกมกลับมาบ้านก็ขอเงินพ่อเงินแม่อย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไปเล่นเกม กลับมาบ้านก็ไม่ทำอะไรงานบ้านอะไรก็ไม่ค่อยทำ ก็เอาแต่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นเขาเล่นก็อยากจะมาเล่นก็เลยลองมาเล่นดูแล้วนะครับพี่เขาก็แบบสอน เอาไม้อะไรมาให้ผมแล้วก็แบบสอนให้ผม เล่นเล่นได้ครับ
กิจกรรมพี่สอนน้องเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่นำมาเสริมสร้างชุมชนของพวกเขาให้น่าอยู่มากขึ้น พี่ๆจะถ่ายทอดเทคนิคความรู้ประสบการณ์ตามแต่ชนิดของกีฬาให้กับน้องๆที่ต้องการเดินสู่ความสำเร็จเฉกเช่นรุ่นพี่อีกทั้งยังสร้างสุขภาพกายและใจที่ดีให้กับเยาวชน
เมื่อก่อนผมอ้วนพอมาเล่นปิงปองออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็ ผอมลงอย่างเงี้ยผมก็เลยเออชอบรู้สึกดี ก็สนุกดีครับ
ชมรมของเราเนี่ยจะมีประมาณ ตอนนี้นะฮะมี สี่ห้า ชมรม แต่ชมรมที่โดดเด่นก็คือจะเป็นชมรม หนึ่งชมรมปิงปอง ชมรมปิงปองสองชมรมตะกร้อนะครับแล้วก็สาม ฟุตซอลสามชมรมเนี่ยจะได้รางวัลค่อนข้างเยอะ ชุมชนเรานะครับเป็นชุมชนเขาเรียกว่าชุมชนฉับพลันนะครับก็คือ ประชากรหลายๆพื้นที่มาอยู่รวมกันมาอยู่รวมกันครั้งแรกเนี่ย ปัญหาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องว่าคือ จะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนึกออกไหมฮะก็คือคนอยู่ตึกหนึ่งตึกสองเนี่ยจะมานั่งรวมกันแค่ตึกหนึ่งตึกสองการเล่นกีฬาก็เหมือนกันครั้งแรกเนี่ยน้องๆเวลาเขาเล่นกีฬาเนี่ยเขาก็จะเล่นตามพื้นที่ตามมุมตึก ตามอ่าเขาเรียกอะไรช่องว่างระหว่างตึก หรือไม่งั้นก็ตามท้องถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทางคณะกรรมการเราก็เลยเรียก กลุ่มๆน้องๆเหล่านี้ที่เล่นกีฬาแต่ละชนิดเนี่ยมารวมตัวกันมารวมตัวกันเสร็จปุ๊บก็มาคิดตั้งชมรมกีฬา
ชาวบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติแต่ละโครงการมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ความต้องการของชุมชน แต่ที่บ้านเอื้ออาทรติวานนท์บ้านใหม่จังหวัดนนทบุรีกีฬาคือทางออกของหลายปัญหาสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้อยู่อาศัยได้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างวิถีชีวิตสุขภาวะของชุมชนการเคหะแห่งชาติโดยการสนับสนุนของสสส.
กิจกรรมในในในแต่ละชุมชนนะคะจะออกมาส่วนใหญ่จะไปคล้ายคลึงกันนะคะเป็นกิจกรรมที่จะออกมาคล้ายๆกันคือเราเข้าไปพัฒนาเนี่ยเราไปพัฒนาตามความต้องการของชุมชนอยู่แล้วนะคะลักษณะแรกของการเข้าไปพัฒนาเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะคะแต่ต้องตามหลักสูตรที่เป็นที่ต้องการของประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนา ผู้นำพัฒนาผู้อยู่อาศัยเราจะให้ความรู้กับประชาชนว่าจะอยู่ยังไงกับสภาพธรรมชาติเนี่ยให้ ปลอดภัยนะคะและก็ให้มีร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงสสสกับการเคหะแห่งชาติเนี่ยนะคะเป็นวัตถุประสงค์แทบจะอันเดียวกันเพราะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคหะแห่งชาติไม่ใช่แค่เป็นการสร้างบ้านอย่างเดียวนะคะเราดูแลให้ครบวงจรจนถึงคุณภาพชีวิตของการอยู่อาศัยด้วย
การส่งเสริมกิจกรรมกีฬาอย่างต่อเนื่องของชุมชนบ้านเอื้ออาทรติวานนท์บ้านใหม่ ยังส่งผลให้เอกรินทร์ประธานชมรมปิงปองคิดค้นนวัตกรรมเครื่องยิงลูกปิงปองเพื่อใช้สอนน้องๆในชมรมอีกด้วย ความสุขเกิดขึ้นได้จริงในทุกชุมชน หากทุกคนในชุมชนร่วมมือกัน สุขภาวะสี่มิติ ทั้งกายใจสังคมปัญญา ก็สามารถก่อเกิดขึ้นได้ทุกช่วงวัย